เราเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการ เพชรบรรเนกครับยิบวิงถังครับนักชกจาก ฮ่องกงครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่ากันส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับห่างกันสิบสามเซนนะครับ อายุยี่สิบหกต่ออายุสี่สิบเอ็ดครับโอ้โห ห่างกันเยอะนะครับ เกือบรอบแล้วครับ สามสิบไฟต์ครับชนะสิบห้าแพ้สิบเสมอห้านะครับในขณะที่ยิบวินถังนั้นสิบแปดไฟต์ครับชนะสิบห้าแพ้สามครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่าครับสี่สิบยังแจ๋วหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาติดตามชมทางช่อง
เพชรหนุ่มน้อย Official ครับอ่า YouTube
เพจ YouTube YouTube นะครับ YouTube
อ่านี่ครับนักชกจาก จีนฮ่องกง อ่า นี่เขาบอกว่าจงกัวเจ๊เหยวอ่ะ <laughs> อ่าเจ๊เหยวก็สู้ๆนะครับ
อ่า อ่า
อืม
แปลหน่อยแปลหน่อย
อ่ามันมันหลายภาษาอ่าเล็กๆน้อยๆพี่
<laughs> เออ
อืม
ได้เปรียบนะคนรู้ภาษานี่ได้เปรียบ
อืมนิดนิดนิดหน่อยหน่อย
นะ ถ้าภาษาไทยก็ต้องบอกว่า snake snake fish fish
เอองูงูปลา
งูงูปลาปลา
งูงูปลาปลาไป
ฝรั่งงง
อืม
อ่าเทรนเนอร์แซมครับ เทรนเนอร์แซมเพชรหนุ่มน้อยนะครับขึ้นมาถอดมงคลนะครับเพชรบำเหน็จ
น้ำเงินนี่จาก จีนฮ่องกงนะฮะ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับรูปร่างสรีระ ทางยิบนะครับ ยิบวิงถังนะครับได้ลอยกว่า
อืม อ่าเรียก เรียกยากนะเพื่อนนะ
เอาเอาแค่ว่าอายิบแล้วกัน
อ่ายิบยิบ
ไม่ใช่ยิบมันนะ
<laughs> ยิบมันนะโอ้โหน่ากลัวนะ
ยิบมันนี่
<laughs> อ่า
ต้องบอกเป็นตำนานกังฟู
อ่าปรมาจารย์
ของคนจีนปรมาจารย์
ยงชุนยงชุน
หมัดยงชุน
<laughs> นี่ไม่ใช่คนหนังจริงนะไม่รู้นะ
หนังดังนะครับ
อืม
ภาพยนตร์ดัง เผอิญผมชอบดูนะครับ อ๋อโอ้โหพยายามจะเข้าเร็วออกเร็วแล้วครับยิบ ยิบสีบถีบซ้าย
อืม
เพชรบำเหน็จนั้นยังนิ่งนะครับ
นี่ครับอ่าหนุ่มชัยภูมิครับชัยภูมิ
แต่ว่าปักหลักอยู่ที่เกาะภูเก็ตนี่ครับ
<laughs> อืม
ตอนนี้บอกให้กลับชัยภูมินี่บอกว่า ไม่กลับไปอยู่แล้วครับ
ไม่กลับไม่ไม่กลับไม่กลับ
แค่ไปเยี่ยมแค่ไปเยี่ยม
อืม
แค่งานก็โอ้โหรัดมือเลยครับต้องบอกว่ารัดมือครับ เอาแล้วพยายามกระแทกหมัดแย็บซ้ายครับยิบ โอ้ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับแม่โดนเหมือนกันนะครับเพชรบำเหน็จแต่โดนนี่แกโดนแกผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับก็ดึง
อืม ถือว่ายังเฉยๆ ประสบการณ์เยอะครับ อ้าว มีหมัดหนึ่งสองนะครับ อืม
ยิบนั้นพยายามจะอาศัยความเร็วเลยครับ
โอ้ ตบฮุกล่างครับอืม
อืม เข้าเร็วออกเร็วครับ อ่า สไตล์แบบโอ้โหดูครับ footwork แก
อืม
อืม
สไตล์ก็สไตล์มวยสมัครเล่นนะอืม
อืม
เข้าเร็วออกเร็ว
ใช่ครับ ถ้า นักมวยที่ ต่อยกับมวยอย่างนี้นะครับ แล้วไปเต้นตามนี่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ต้องจับจังหวะให้ดีนะครับ
น่ะอยู่นิ่ง โอ้โห <laughs> อย่าเผลอนะ
อย่าเผลอนะครับ
อืม จังหวะต่อยลำตัว
แบบในในแกนิ่งเลยครับ แล้วรอจังหวะเคลียร์ล่าง จังหวะวางซ้ายของยิบยังไม่โดนนะครับ
เนี่ยพยายามจะแยบครับ
อ่า ไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับเพชรบำเหน็จ ดูจังหวะเวลาแกแย็บนะครับเพชรบำเหน็จแกสายตาดีนะ ดูกับดึงนิดเดียว
คือพยายามจะศึกษา
คู่ต่อสู้
คู่ต่อสู้ไปก่อนครับ อืม
คู่ต่อสู้มีสเต็ปยังไง
ใช
ออกยัง่ไงครับยกแรกเนี่ย เราจะแก้ยังไงจะใช้อาวุธไหน
อืม
นี่คือศิลปะมวยไทยนะ
ครับผม
เสน่ห์ของมวยไทยให้ยกแล้วครับ
Patong Combat League Every Sunday night at nine P M Sunday night at nine P M Experience Muay Thai and Kickboxing. Welcome to Patong Fight Night. Every Sunday night at nine P M at Patong Stadium สายน้ำเย็นกระทู้ภูเก็ต มวยไทย Patong Combat League Elevate Combat Sport Every Sunday night at nine P M Sunday night at nine P M.
Patong Fight Night.
นี่นะครับสวยๆงามๆครับ <laughs> จากป่าตองไฟไนท์ของเราครับ
ยกที่สองครับ เพชรบำเหน็จ
ศึกษาเชิงศึกษาเชิงเรียบร้อยอืมยกนี้ว่ายังไง
ยิบพยายาม ยิบพยายามกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้ว มีแข้งซ้ายแล้วครับ เพชรบำเหน็จเริ่มที่จะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับ อ่า ถึงด้วยหมัดหนึ่งสองครับยิบ แล้วถีบ เพชรบำเหน็จเริ่มเดินครับพอโดนนี่แกเริ่มที่จะอยากจะเอาคืนแล้วครับ
สเต็ปสเต็ปดีนะ
อืม
อืมแต่ว่า footwork ได้ทั้งห้ายกหรือเปล่าท่าน
อ่า ยังไม่โดนเลยครับ
<laughs> อ่า
ตอนนี้อาวุธยังไม่โดนก็เลย footwork ได้ ต้องดูครับ เบอร์เบเนตนั้นมานิ่งครับนี่ครับจังหวะวางแข้งของเพชรบำเหน็จ แข้งขวานะครับเริ่มที่จะฉายแล้วครับ เริ่มที่จะจับจังหวะว่าคู่ต่อสู้เดินมาทางไหนแบบไหนนะครับอ่า
อ่า อืม อ่ายิบบอกอ่ะ นี่ครับอืม
ต่อยไปพูดไปขอโทษไปครับ
อ่าจังหวะเตะ
โดนกระจับ
ใกล้อ่าใกล้กระจับนะ
เพชรบำเหน็จขยับโอ้โหจังหวะสวนศอกของเพชรบำเหน็จ แล้วกวางแข้งขวาครับ
อืมยิบก็โตด้วยหมัดครับ
แกพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้ง แต่ดูเพชรบำเหน็จครับดึงขยับ อย่างที่เอฟบอกนะครับว่าศึกษา วิธีการชกของคู่ชกแล้วแก้อย่างไรครับนี่ครับเพชรบำเหน็จดูครับ
อืม ใช่ อืม
เริ่มแก้แล้วครับ มาแล้วครับแข้งขวา
มาแล้วครับแข้งขวาอ่ะ
โอ้โหเจอหมัดสวนเหมือนกันเลย
แม่น่าสะบัดเหมือนกันครับอืม นี่ครับแข้งขวาครับของขวากจากชัยภูมิครับ <laughs> ไม่ใช่ปลาล้านะครับแข้งขวามาล้วนๆครับ
โอ้โหจังหวะดักศอกของ เพชรบำเหน็จครับ อือหือ จังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองเจอแข้งซ้ายหน้าเพชรบำเหน็จตบด้วยฮุกและเติมด้วยแข้งมาเจอแข้งซ้าย หน้าของยิบเหมือนกันครับ
อืม โอ้โหครับ จิ้มหมัดแล้ววางแข้งครับ แม่สเต็ปพูดถึงดีนะพี่อ้นนะ
อืม
แต่ว่าอยู่ที่ว่าแกจะอ่า footwork ได้ตลอดไหมนะอืม
อ่าและที่สำคัญนั้นอาวุธนี่ มวยไทยต้องเน้นเลยครับ
อืม
คือถ้าเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะนี่เจอเน้นด้วยแข้งขวาของเพชรบำเหน็จแล้วครับ แม่หลวงอ่ะในเพชรบำเหน็จก็ชิงจังหวะโอดขวาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อๆเลยครับ
อ่าแดงเป็นปื้นครับบอกว่าแดงเป็นปื้นครับอืม
อืม นี่ครับ เริ่มแล้วครับแข้งขวาของเพชรบำเหน็จตบด้วยฮุกซ้ายพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับยิบ เอออย่างที่เอฟบอกแล้วเต้นได้ตลอด
อืม
footwork ได้ตลอดห้ายกหรือเปล่าครับ
อืม โอ้โดนหักโดนทุ่มโดนเทครับอืม
หมดยกที่สองครับ มาดูครับ จังหวะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวานะครับ พยายามจะอาศัยจังหวะต่อยหมัดนี่ครับเพชรบำเหน็จสวนด้วยศอกขวาเฉี่ยวปลายจมูกไปนิดเดียวครับ แล้วจังหวะประสานแข้งเพชรบำเหน็จเกี่ยวได้ครับ แล้วแข้งขวาโอ้โหแกเตะนี่เตะฝังเลยนะครับเพชรบำเหน็จ ดูครับโอ้โห สถานไปทั้งร่างเลยครับ เดินทางสู่ยกที่สามครับ ของมวยคู่ที่สี่ของรายการนะครับ เจ้าฮาวาดครับขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับ Phetbamnet Eak Muangnon ครับ เจอกับยิบวิงถังนะครับ หรือว่าอายิบครับ อายิบเดินหน้าพยายามจะเล่นงานเพชรบำเหน็จด้วยหมัดหนึ่งสองสามสี่ครับ พยายามจะฉกฉวยจังหวะความเร็วเลยครับแต่เพชรบำเหน็จไม่สนแล้วครับดูครับ ขยับมาพยายามจะสวนด้วยหมัดคืน
อืมแกไม่เน้นเท่าไหร่นะแกอาศัยความว่องไว
โอ้โห
อืม นี่ครับเจอหักทุ่มเททิ้งครับ อาศัยรุนแรงครับอ่า
ขยับโยกวางแข้งขวาเลยครับเพชรบำเหน็จเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาแม่ยิบพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนครับ เพชรบำเหน็จเริ่มจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับ ไม่เต้นตามครับ เกี่ยวได้แล้วเททิ้งเลยครับ
โอ้โห อ่ะ จะบอกว่าช่วงล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเช็คก่อน
โอ้โห
อืมฮึม
ยกที่แล้วนี่เตะลำตัวครับตอนนี้นี่โอ้โหลงล่างมั่งสลับลำตัวบ้างแล้วเออแล้วเน้นที่ลำตัวแล้วครับแข้งขวาของเพชรบำเหน็จ
อืมอืม
โอ้โห
โอ้โหครับมา
โอ้โหนี่ครับเขาบอกว่าเตะฝังครับ อือหือ
อืมกลหนักแล้วครับกลหนักแล้ว
คนหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว
คือ หมัดแกก็ต่อยได้นะโดนต่อยโดนนะพี่ยนนะแต่ว่าคือ
อืม
แกไม่ได้เน้นอ่ะ
เออ
อืม
นี่ครับเชิงสไตล์มวยไทยสมัครเล่นเลยครับ
อืม
ชุบชุบชุบออกชุบชุบออกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เออแต่มวยไทยที่นี่ต้องเน้น
ต้องเน้นลูกหนักลูกแรงครับ
ใช่ครับเพื่อทำให้คู่ต่อสู้นั้น
อืม
มีอาการมากที่สุดครับ
นี่นี่ถ้าแกไปต่อยสไตล์ kickboxing นะน่าจะได้ลุ้นนะอ่า
โอ้น่าน่าดีครับ
อืม
อ่า แต่ก้นเริ่มหนักอย่างที่บอกเลยครับ
อืมลุกช้าเหรอครับ
อืม พอขยับปั๊บนี่เพชรบำเหน็จแกวางขวาแล้วครับแล้วก็เตะขวาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อเนื้อครับสถานมาทั้งร่างนะอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
อ้าวอ้าว แม่พยายามจะต่อยลำตัวเหมือนกันครับ อืมอืม จิ้มลำตัวครับอ้าวเพชรบำเหน็จ อ่า
อืมอย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับ
ใช่ครับอืม
เออ
นี่ครับระบบหายใจครับเพราะว่าเพชรบำเหน็จก็หยุดไปนานหลายหลายอ่าหลายเดือนเหมือนกันนะพี่อ้อมนะ
หยุดไปนาน น่าเพราะหาคู่ชกไม่ค่อยได้
อืม
และที่สำคัญนั้นต้องบอกตอนนี้นี่โอ้ลูกศิษย์เยอะ
อ่า
โอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาของเพชรบำเหน็จมาอีกแล้วครับแข้งขวาโอ้เจอหมัดหนึ่งสองแม่หน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ พยายามจะสลับวางซ้ายบ้างครับเพชรบำเหน็จ ยิบโยกเข้าหาแล้วครับพยายามจะชวนทะเลาะนะครับยิบอยู่ครับ
อืม
ดูครับจังหวะต่อยขวาเจอแข้งขวาของเพชรบำเหน็จแล้วครับยิบพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ อ่าแต่พอหลวมปั๊บนี่นี่ครับเพชรบำเหน็จก็เตะขวานี่เตะฝังนะครับ อ่าพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองสามสี่ครับ อาศัยลูกขยันนะครับจังหวะปล่อยหมัดของยิบ แต่ไม่ได้หนักนะครับ ดูครับต่อยโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ แต่ไม่หนักไม่แรงพอครับ เดินทางสู่ยกที่สี่นะครับของมวยคู่ที่สี่ของรายการ เพชรบำเหน็จเอกเมืองนนท์ครับนักชกจากชัยภูมินะครับ เจอกับยิบวิงถังครับนักชกจาก จีนฮ่องกงครับ ยกที่สี่
น่ะ อือหือ
โอ้
โอ้ทีเดียวแตกเลยครับ
อืมฮึ
ศอกซ้ายของเพชรบำเหน็จครับอืมโชว์เดียวนี่เลือดมาเลย
อ่า โอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะศอกขวาแล้วพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับเพชรบำเหน็จ อ่ายิบหลวมจังหวะจะต่อยลำตัวนะครับเพชรบำเหน็จกระดักศอกซ้ายเลยครับ โอ้โหทีเดียวได้เลือดเลยครับ พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วพยายามจะใส่ความเร็วนะครับแต่แกต่อยแบบเหมือนที่เอฟบอกกับเหมาะกับต่อย
อืม
kickboxing มากกว่าครับ
อ่าสไตล์ kickboxing น่าจะดีนะครับอืม
อือหือ อืม แล้วสีข้างทางด้านซ้ายนะครับ อ่า
โอ้โหขวางแบบนี้เขาเรียกขวางคอหักเลย
อ่า
<laughs>
พยายามจะขยับเข้ามาเกี่ยวได้เกี่ยวได้แล้วโอ้โหศอกขวาครับ พองัดศอกมาเป็นตัวช่วยนี่ยิบ ออกการลังเลให้เห็นเหมือนกันครับ
อืมบอกมีลูกแหยงแล้วก็เจอนี่ครับอืมกระชากทีเดียวครับ
โอ้โห อ่า
อืม นี่นะครับโชว์หลักโชว์เหลี่ยมครับ
อืม
อ่า
ขยับต่อยด้วยหมัดขวานะครับอ่า พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเลยฮุกซ้ายแต่นี่ครับ
อืม
ดักศอกซ้ายครับเพชรบำเหน็จ
อืม อ่า
โอ้สเต็ปกันดีนะ
อืมสเต็ปดี คือสไตล์น่าจะเป็นสไตล์ kickboxing นะฮะอืม
อ่า คือแกต่อยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งมีลูกถีบ ดูกับ ทิ้งหมัดหนึ่งสอง น่าจะต่อย kickboxing นะครับข้างหน้า โอ้โหเจอศอกขวาของเพชรบำเหน็จ
อืม
รวมไม่ได้แล้วครับเพชรบำเหน็จวางแข้งซ้าย โอ้แต่แกมีความพยายามสูงนะยิบ
อืมนี่นะครับ
โอ้โหแต่โดนขาเป๋เลยครับ
<laughs>
เออ เอาแล้วเพชรบำเหน็จจะเห็นหรือเปล่าครับ
อ่าก็แหมเลือกอยู่แล้วแหละเพชรนี่ครับอืม
โอ้โห
โอ้เตะ
โอ้โหลูดตามแข้งเลยครับไม่ไหวเลยครับ
มากรรมการบอกพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วอ่านี่เซฟไปก่อนครับ
อ่า ต้องชื่นชมนะครับกรรมการโสพลหมานมิเลเพราะแกอยู่ใกล้
อืม
แกรู้นะครับว่าเวลา นักมวยโดนเนี่ยเป็นยังไง
ครับผม
ก็เลยต้องต้องยุติการชกเลยครับ อ่า ดูภาพช้าๆนะครับ หลวมเข้ามานี่ครับศอกซ้ายเลยครับ อือหือ ได้เลือดเลยครับ แล้วจังหวะเกี่ยวพยายามจะวางแข้งขวา อือหือ พอหลวมมานี่เจอศอกขวาแล้วครับ ไม่ลึกครับลึกนิดเดียวนี่เรียบร้อยแล้วดูว่าเตะขวานี่ก็เตะฝังเลยนะครับ Petchabamnet โอ้โหแล้วลูดตามแข้งครับ นี่ครับโอ้โห สะท้อนนะครับแกเตะแล้วสะท้อนแล้วลูดตามแข้งครับ กรรมการโสพลเลยยุติเลยครับ
By the way of knockout on the winner, the champion, Red Corner. On congratulations again for the new champion Petchabamnet Eak Muangnon.